สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่ชื่นชอบแล้วก็รักในการถ่ายภาพนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนั่งแต่งภาพนี่ แต่วันนี้นอกจากจะนั่งแต่งภาพแล้วนะครับ เราจะมาพูดถึงเลนส์และก็กล้อง ผมจะเปรียบเทียบระยะเลนส์ก่อนนะครับ วันนี้เราจะเปรียบเทียบระยะเลนส์นั่นก็คือ 70-200 f 2.8 ของ Nikon แล้วก็ เลนส์ 135 1.8 ของ Sigma มาดูคุณภาพของไฟล์งานกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ต้องบอกอยู่แล้วนะครับว่ากล้อง D5 เนี่ยมันก็คือเรือธงของ Nikon นะครับ เพราะฉะนั้นอันดับแรกก็คือมันได้เปรียบอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฟล์ภาพกันนะครับว่าเป็นยังไงโอเค พร้อมแล้วไปที่หน้าจอเลยครับ โอเคครับผมเรามาอยู่กันที่หน้าจอคอมนะครับ ภาพไปนี้นะครับถ่ายจากกล้อง D5 นะครับ 70-200 f 2.8 นะครับ ใช้แฟลช2ตัวนะครับ แฟลชก็คือ AD 600 นะครับ ยิง เดี๋ยวผมต้องอธิบายก่อน นะครับ แป๊บนึง เดี๋ยวผมขอขยายอย่างนี้ดีกว่า มันจะได้อธิบายให้มัน แบบดูแบบเข้าใจนะครับโอเคมา ฝั่งทางนี้นะครับ ที่ยิงเข้ามาด้านนี้คือ AD 600 นะครับ AD 600 นะครับ AD 600 เราใช้ ยิงเปิดหน้านะครับ โดยใช้ softbox เป็นร่มสะท้อนนะครับ รอ หน้า 95 นะครับ ส่วนทางนี้นะครับ ยิง เปิดด้านหลังนะครับเขาเรียกอะไรล่ะ ด้านข้างดีกว่านะครับ เปิดด้านข้างนะครับ เป็น 680 นะครับ 680 ตัวนี้ยิงสดนะครับ ไม่ได้ผ่านอะไรเลย ยิงเพียวๆกันเลยนะครับ นี่คือกล้อง D5 นะครับ บวกกันกับเลนส์ระยะ 70-200 f 2.8 นะครับ ผมถ่ายอยู่ที่ f 2.8 นะครับ แล้วก็บิดไปที่ระยะ 200 กันเลยนะครับ นี่ก็คือ ของ D5 70-200 f 2.8 นะครับ มาดูกัน โอเค เดี๋ยวผมขอเอานี้ลงนะครับ มา ส่วนอันนี้เป็น ไฟล์ภาพจากกล้อง Nikon D800 นะครับ บวกกันกับเลนส์ Sigma 135 f 1.8 นะครับ แต่ผมถ่ายอยู่ที่ f 2.8 เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ใช้แฟลชตัวเดียวนะครับ นั่นก็คือแฟลช AD 600 นะครับ AD 600 ตัวเดียวนะครับ ใส่ softbox ตัวเดิมนะครับ นั่นก็คือหน้า 90 นะครับ ยิงจากฝั่งนี้นะครับ ฝั่งทางนี้ก็ไม่ได้ใช้อะไรนะครับ ก็เป็นแสงธรรมชาติไปนะครับ คือ เรามาดูความคมกันก่อนกันหน่อยดีกว่านะครับ เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตนิดนึงโอเคผมขอปิดตัวนี้ออกนะครับ ผมจะดึงไฟล์ภาพ2ไฟล์มาใส่กันเลยนะครับ เราจะได้แบบเปรียบเทียบให้มันเห็นกันไปเลยนะครับ ไหนอีกตัวหนึ่ง D 600ปิดตัวนี้ไว้ นะครับ อันนี้ไฟล์ภาพนี้เป็นไฟล์ภาพที่แต่งมาจากโปรแกรม LR แล้วนะครับ ก็คือยังไม่ได้ทำผิวยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ปรับแค่แสงสีแล้วก็โทนเล็กน้อยนะครับ มาดู ประชันกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่คือ Sigma นะครับ 135 f 1.8 แต่เราถ่ายอยู่ที่ f 2.8 นะครับ อันนี้คือ กล้อง D5 นะครับ 70-200 ถ่าย อยู่ที่ f 2.8 นะครับ บิดไปที่ระยะ 200 นางแบบคนเดียวกันนะครับ แต่คนละสถานที่แค่นั้นนะครับ แล้วก็คนละเวลาด้วย เพื่อนๆเห็นความต่างไหมครับ อันนี้ D5 นะครับ ฝั่งทางนี้คือ D5 นะครับ D5 อันนี้คือ 850 นะครับ อันนี้คือ D800 พูดผิด D800 กับระยะเลนส์ที่มันต่างกันนะครับ เพื่อนๆเห็นความต่างไหมครับ D ใช้ preset ตัวเดียวกันนะครับ ไม่ได้แก้อะไรเลยนะครับ คือจับโยน preset เลยนะครับ ทางกล้อง D5 ผมว่ามันติดเขียวๆแล้วก็ติด น้ำเงินนะครับ ส่วนทาง D800 เนี่ยจะไปทางเหลืองนะครับ คือกล้อง D5 นี่มันไม่ใช่กล้องผมนะครับ เป็นกล้องของพี่ชายที่มาถ่ายรูปคลิปด้วยกัน แกให้ผมยืมถ่ายให้นะครับ ผมก็เลยได้ใช้กล้องพี่แกแล้วก็ให้พี่แกนี่โยนไฟล์มาให้ผมอีกทีหนึ่งนะครับ เอาตรงๆนะครับ กล้องD5 ผมปรับ white balance ไม่เป็นนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่กล้องเราแล้วเราก็แบบงงๆนะครับ มันหาปุ่มไม่เจอนะครับ ผมเจอแค่ ISO แค่นั้นนะครับ ส่วน D800 เนี่ยผมก็ถ่าย ISO แล้วก็ white balance ผมนี่ถ่ายอยู่ที่ 5,000 นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นความต่าง แล้วก็ตัว D5 เนี่ยผมไม่รู้ว่า พี่เจ้าของกล้องเนี่ยเขาเซตค่าอะไรไว้ยังไงบ้างนะครับ นี่ต้องบอกก่อนนะว่าไฟล์ภาพมันจะออกมาไม่เหมือนกัน เพราะว่ากล้องมันไม่ใช่กล้องผม แล้วก็มันเป็นกล้องของพี่เขานะครับ ส่วนกล้อง D800 เนี่ยคือกล้องผมนะฮะ อ่ะโอเค เรามาเริ่มแต่งภาพกันเลยดีกว่า เริ่มจากตัวไหนดี ผมจะเริ่มจาก D5 เลยนะครับ ผมจะแต่งภาพกล้อง D5 แล้วก็กล้อง D800 แล้วเอามาใส่กันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมจะมาที่ Action ทำผิวของผมนะครับโอเค รู้แล้วมันเกิดจากอะไรครับ เดี๋ยวนะ ลบตัวนี้ออกก่อน โอเคครับผมกด Action ใหม่นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ เราก็ brush นะครับ ปรับ brush ให้เป็นสีขาวนะครับ ปรับตัวนี้ลง opacity ลง โอเค ประมาณนี้ ได้ไหม โอเค ได้อยู่นะครับเกลี่ยผิวนี่ค่อยๆเกลี่ยนะครับ ต้องขยายดูนะครับ แล้วก็ถอยออกมาดูด้วยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูทำกับไม่ทำนะครับ อันนี้ไม่ทำนะ อันนี้คือทำโอเค ผมจะแต่งให้เหมือนกันเลยนะครับ ผมจะไม่ใส่อะไรเลยนะฮะ อันดับแรกผมก็ต้องกด Ctrl Function E นะครับ แล้วผมจะใส่ Action อีกหนึ่งตัว นั่นก็คือ Action ตัวที่ไม่ต้องบัตรนะครับ ทำผิว มาที่ Action ตัวนี้ก็คือทำผิวเนียน ภาพคมล่าสุดโอเคนะครับ ก็กดให้มันเด้งไปเลยนะครับ ผมจะแต่งตาม step นี้เลยนะครับ แล้วก็จะไม่ทำโทนทำแสงอะไรอีกนะครับ แล้วเราจะมาเปรียบเทียบกันดูว่าระหว่าง 70-200 กับ 135 อันไหนเก็บรายละเอียดของผิวได้ดีกว่ากัน เพื่อนๆคงเห็นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทำได้อย่างเดียวคือรอนะครับโอเค เนียน เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็คือกล้อง D5 ผมเอาออกก่อน เอาพวกนี้ เอาลงไป นี่คือกล้อง D5 นะครับ เอาลงไป มา แต่งไฟล์ภาพ D800 เรา โอเค เหมือนเดิมเลยนะครับ ไปที่ Action ตัวนี้ เพื่อเราจะทำการบัตรนะครับ อ๋อ ลืมอีกแล้ว <laughs> โอเค กด Action ใหม่ครับ มา เราจะขยายดูหน้าแบบกันนะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นข้อดีของหรือว่าข้อเสียของ Sigma นะครับ เพราะว่าเวลาถ่ายตัวนางแบบมาเนี่ย ภาพมันจะคมมากนะครับ แล้วก็ขุดรายละเอียดของ ตัวผิวเนี่ยขึ้นมาเยอะมากนะครับ จนบางทีมันคมจนไม่กล้าให้นางแบบดูหลังกล้องเลยนะครับ นะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ มันขึ้นมาหมดเลยนะครับ เก็บแบบเม็ด สิวเม็ดผิวอะไรขึ้นมา แต่มันก็ยังแบบ มันก็ยังเป็นพืชอ่ะ ผมจะพูดยังไงดีอ่ะ มันเป็นพืชอ่ะ เหมือนดินน้ำมันอ่ะ นะครับ ประมาณนั้นนะครับ เอาติดตามที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นข้อดีหรือว่าข้อเสียนะครับ แล้วแต่คนชอบนี่แหละ ประมาณนี้นะครับ โอเค ผมก็ทำการบลัดนะครับ ว้าว Ctrl Z Ctrl Z เดี๋ยวนะ ทำไมมันกินมาแบบ ไม่ค่อย work เลย อ๋อ มันเป็น บัตรตัวที่2ว่าอยู่ทำไมมันคม ค่อยๆทำนะครับ พยายามอย่าให้โดนผมนะครับ เพราะว่า มันจะดำนะครับ โอเค มีภาพนี้ติดแขนไหม โอเค ติดแขน ผมบัตรนิดนึงนะครับ โอเค ประมาณนี้ แสงลงมาไม่ถึงนะครับ ลงมาไม่ถึงตัวแขนของนางแบบนะครับ กด Ctrl Motion E นะครับ แล้วก็เราก็จะไปที่ Action ตัวที่ทำผิวเนียนกับภาพคม คือเลนส์ซิกมาเนี่ยมันขึ้นชื่อในเรื่องของ ภาพมันคมเขาเรียกอะไรล่ะ contrast มันสูงนะครับ ภาพมันดูคมแบบคมเป็นเม็ดเป็นเม็ดอ่ะนะครับ นั่นก็คือ เรื่องที่ขึ้นชื่อของมันนะครับ เสร็จหรือยังเอ่ย เปรียบเทียบกันเลยนะครับ ระหว่าง D5 กับ D800 แล้วก็ระยะเลนส์ 70-200 กับ 135 นะครับ เอ๊ะทำไม error เยอะจัง กดผิดอันหรือเปล่าเนี่ย กด action ผิดอันหรือเปล่า action ผมก็เยอะนะครับ เพราะว่าทำไว้หลายตัวแล้วแต่อารมณ์ว่าวันไหนจะใส่อันไหนนะครับ อ๋อ นี่ไม่ใช่ นะครับ ขอเลือกดูหน่อย อันนี้ โอเค ขอสร้าง layer เปล่านะครับ เดี๋ยว เขียน ไว้หน่อยดีกว่า เดี๋ยวเผื่อลืม อธิบาย อันนี้กล้อง D5 อันนี้ D800 อ๋อ อันนี้ D800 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 ใช้เลนส์ระยะ 135 นะครับ ต้อง บอกไว้ก่อน 135 135 ยังไงดีเนี่ย เดี๋ยวนะครับ 135 ส่วน D5 คือ 70-200 70-200 มาดูภาพเปรียบเทียบกันเลย เดี๋ยวผมขอทำก่อนแป๊บหนึ่ง คงจะบอกยังไงดีล่ะ ขอมาตรงนี้นะครับ จะได้มีพื้นที่ในการโชว์ภาพเยอะๆหน่อย มันจะได้เห็นภาพกันแบบเปรียบเทียบกันแบบชัดๆนะครับ โอเค มาขยาย ใช้ plugin นะครับ ไม่ใช่ plugin สิ เขาเรียกอะไร action นะครับ ใช้ action ทำผิวเนียนนะครับ เหมือนกัน ผมจะให้เพื่อนๆดูหน้าเลยนะครับ ดูหน้ากันชัดๆนะครับ เป็นไง เพื่อนๆเห็นความต่างไหมครับ D5 ตัวนี้ ผิวออกมาสวยเนียนนะครับ ส่วน D800 บวกกันกับเลนส์ซิกมา135เนี่ย ใช้ action ตัวเดียวกันทำเหมือนกัน แต่ผิวไม่เนียนเท่า D5 กับ 70-200 เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากกล้อง D5 กับเลนส์ 70-200 เนี่ย เราถ่ายมาผิวมันไม่ได้เก็บรายละเอียดของผิวมาเยอะขนาดนั้นนะครับ ส่วน D800 เนี่ยมันเก็บรายละเอียดของผิวแบบเห็นแบบเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดอะเป็นผุดเป็นผุดอะขึ้นมาเยอะมากนะครับ มันก็เลยทำให้ เวลาเราใส่ action เข้าไปเนี่ย มันก็เนียนได้ระดับนี้นะครับ เนี่ย นี่ก็คือตอนไม่ทำนะครับ นี่คือตอนไม่ทำของกล้อง ของเลนส์ซิกมานะครับ มาดูตอนไม่ทำของนิคอนของ 70-200 เพื่อนๆเห็นความต่างไหมครับ ก่อนที่เราจะทำมันต่างกันอยู่แล้ว นะครับ 70-200 เก็บรายละเอียดมาได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ สาเหตุที่เก็บรายละเอียดมาได้ไม่ค่อยเยอะ ก็เนื่องจากเพราะว่าเราถ่ายอยู่ที่ 2.8 มันก็เลยแบบไม่ได้ขุดอะไรมาเยอะเท่าไหร่ ส่วน D800 เนี่ย เรา ค่า f เริ่มต้นมันอยู่ที่1.8 นะ แต่เราถ่ายอยู่ที่ 2.8 มันก็เก็บรายละเอียด ขึ้นมาเยอะมากนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยนะครับ ว่าใครอยากได้ หรือว่ากำลังตัดสินใจนะครับ อยากจะได้เลนส์ช่วงไหนนะครับ ก็ตัดสินใจได้เลยนะครับ คุณภาพแบบนี้เลยนะฮะ แต่ถ้าถามผมผมก็ ยังว่า 70-200 มันก็สวยอยู่นะครับ เพราะว่ามันดึงระยะได้เยอะกว่านะครับสำหรับใครที่ชอบถ่ายภาพแบบดึงระยะ ไกลๆนะครับ ก็แนะนำ 70-200 นะครับ ถ้ามีเงินก็ไปเลยครับ 70-200 แต่ถ้าเงินยังไม่ถึงเราก็อยากได้ เลนส์ ที่แบบเป็นทางยาวโฟกัสสูงๆ ยาวๆหน่อยก็ 135 ของ Sigma ก็โอเคได้การอยู่นะครับ แล้วก็ไม่หนักด้วยนะครับ น้ำหนักไม่หนัก แล้วก็ราคาก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะครับ และนี่ก็คือ 70-200 ปะทะกันกับเลนส์135 ของ Sigma ผมสรุปให้ไม่ได้นะครับว่าอันไหน แหลมกว่ากัน เพราะว่า เลนส์คนละค่าย กล้องคนละรุ่นอีกนะครับ แต่ถ้าน้ำหนัก ผมชอบภาพไหนมากกว่า ผมก็เทไปทาง D5 นู่นแหละฮะ แต่ 135มันก็แบบแจ่มอยู่นะ ลองเปลี่ยน135คู่กันกับ D5 ดูสิ มันอาจจะได้ภาพที่สวย เหมือนกัน นะครับ อย่าลืมนะครับว่ากล้องที่ดีคู่กับเลนส์ที่ดี คุณจะได้คุณภาพไฟล์งานที่ดีเหมือนกันนะครับ ส่วน กล้องที่ต่ำ บวก เขาเรียกอะไรนะกล้องที่ไม่ค่อยมีคุณภาพกล้องที่คือคุณภาพแบบปานกลาง แล้วมาใส่เลนส์ที่คุณภาพที่ดี คุณก็จะได้ภาพที่ดีแล้วลองกลับกันนะครับ ถ้า เรามีกล้องที่ดี แต่เราใช้เลนส์คุณภาพที่ต่ำ จะพูดว่ายังไงดีวะใช้50แล้วกัน50 1.8 คุณก็จะได้ไฟล์งานหรือว่าไฟล์ภาพเนี่ยที่ดีเหมือนกัน นะครับ มันเป็นเรื่องที่คู่กันนะครับ เลนส์ดีกล้องดี เลนส์ไม่ดีแต่กล้องดี นะครับ เลนส์ดีแต่กล้องไม่ดีมันก็สลับกันอยู่อย่างนี้แหละครับนะฮะ แต่ถ้าดีทั้งสองอย่างเนี่ย งานคุณก็จะออกมาแบบ ออกมาใสอ่ะออกมาเนี้ยบอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่ะโอเค คลิปนี้ EP นี้นะครับ หวังว่าคงจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยตัดสินใจได้ ในระดับหนึ่งนะครับ ระหว่างการเลือกเลนส์ระหว่าง 135 กับ 70-200 ใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ตอนนี้ ก็ลองดูคุณภาพไฟล์แล้วกันนะครับ ลองดูเปรียบเทียบไฟล์กันดูแล้วกันนะครับ ว่ามันจะยังไงประมาณไหนนะฮะ เพราะว่า เอาจริงๆนี่มันตัดสินใจยากนะ 70-200 กับ 135 ผมเข้าใจนะครับว่ามันตัดสินใจยาก แล้วก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วย แต่อย่าลืมนะครับว่า 70-200 หนักมากนะครับ ถ้าคุณถ่ายงานแต่งนี่มีไหล่ล้านะฮะ แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมนะครับ คนเราแก่ตัวไปเรื่อยๆ ซึ่งผมก็แก่ตัวลงไป แน่นอนครับ ผมจะไม่แบกอุปกรณ์ที่มีน้ำหนักที่เยอะมากเกินไป ส่วนมากผมจะใช้เลนส์ fix แล้วก็ เลนส์ kit เอาตัวที่มันเบาที่สุดแบบถ่ายแบบสะดวกสบายนะครับ อ่ะ มันสมควรแก่เวลาแล้วล่ะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับ ใครสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ ใครที่เพิ่งเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลา เรามีคลิปใหม่ๆเข้ามาเนี่ยเพื่อนๆจะได้เห็นก่อนคนอื่นนะครับ มีอะไรอยากจะฝากอีกวะอ๋อที่สำคัญ อย่าลืมออกไปถ่ายภาพนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการถ่ายรูป แล้วก็มีความสุขกับการแต่งรูป คลิปนี้ EP นี้ลาไปละ สวัสดีครับ